ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรถครอบครัวนะคะน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นทุกคนคะมาพร้อมกับกระจังหน้าเท่ๆ ชุดล้อนะคะสวยมากๆเลยคันนี้นะคะเพื่อนๆคะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครบจบในการออกรถนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่ะ จัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ แถมยังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะคะ คันนี้ค่ะเป็น Pajero Elite Edition เครื่องยนต์ สองจุดสี่ โฟร์ Wheel นะคะ เป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะที่ทำมาแบบได้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Elite เพื่อนๆคะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ รถสีขาวกระจังหน้าดำเป็นเอกลักษณ์ของ Elite แบบนี้เลยนะคะ เขามีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สเปรย์ฉีดตาไฟ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ daylight ชุดไฟมาให้สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล ได้รถสีขาวมุกค่ะ มีซุ้มล้อดำให้ด้วยนะคะ คันนี้เดิมทีจะเป็นล้อที่เป็นล้อดำแบบ Elite นะ แต่คันนี้ค่ะ จัดแม็กนะคะ เป็นแม็ก Oasis นะคะ จัดมาให้พร้อมยางคุณภาพดีๆ มิชลินขอบ ยี่สิบ ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกค่ะ นี่ค่ะ กล้อง สามร้อยสิบ องศานะคะ มีมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ทำให้รถดูมีความสปอร์ตและ luxury เข้าด้วยกันอย่างดีเลยค่ะ และนี่คือมุมด้านหลังนะทุกคนคะ สวยมากนะคะ Pajero Sport Elite Edition นะคะ four wheel เป็น four wheel all wheel control นั่นเองนะคะ ได้เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังมาให้ ไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยมากๆ นี่คือด้านหลังนะคะ แตะปุ่มยางนะคะ ประตูท้ายก็จะเปิดปิดระบบไฟฟ้าให้เพื่อนๆได้สะดวกสบายกันเลยค่ะ ภายในห้องสัมภาระนะคะก็จะมีพื้นที่นะคะที่ไม่กว้างแล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะ แต่เบาะนะคะเขาจะพับราบได้เพื่อนๆคะพับเบาะลงไปก็จะมีพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะที่เพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือสามารถปรับลงไปได้นะ เดี๋ยวพลอยถือโทรศัพท์อยู่อาจจะปรับไม่ได้ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลอยากรู้สักหน่อยนะคะว่ารถเคยชนไหมคะพี่พลอย ไม่เคยค่ะนะคะ ตั้งใจคัดแบบนี้ค่ะน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับภายในนะคะก็จะเป็นชุดเบาะของตัว Elite เลยค่ะ เบาะสีน้ำตาล สีน้ำตาลสีน้ำตาลแบบช็อกโกแลตนะคะ สวยมากๆเลย โอเคนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะที่นั่งของผู้โดยสารบรรยากาศก็จะได้พื้นที่แบบสบายๆแบบนี้มาให้ได้เบาะสีน้ำตาลสวยๆนะคะ มีช่องเสียบชาร์จไฟนะคะ เต้ารับปลั๊กไฟมีให้หมดเลยนะคะ นี่มีให้ทั้งสองช่องเลยนะคะ ตรงกลางนะคะเพื่อนค่ะได้ จอตรงกลางมาให้ด้วย นี่นะคะเป็นจอขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะดูหนังฟังเพลงกันได้ในนี้เลยนะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอนค่ะป่ะเดี๋ยวเรามาเป็นคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Pajero Elite สองจุดสี่ นะคะ ตัว โฟร์ wheel นั่นเอง รถสวยมากๆทุกคน โอเคนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ที่นั่งนะคะด้านหน้านะคะของคนขับก็จะมีชุดเบาะถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะแถมยังปรับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศภายในเป็นยังไงบ้างคะ สวยถูกใจไหมคะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไป นี่เลยนะคะ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ โลนะคะ เป็นไมล์แท้ๆแบบนี้เลยทุกคนคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless ค่ะ ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function Paddle Shift Cruise Control รับสายวางสาย Speaker ได้ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็สามารถปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้ Paddle Shift อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ ได้จอ Touch Screen นะคะ เป็นจอขนาดใหญ่เลยมาพร้อมระบบนำทาง Navigator ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เห็นรถนะคะ เห็นทัศนียภาพของรถได้รอบคันเลยค่ะ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ มีให้ครบเลย นี่จ้ะ การขับ สี่ ฟังก์ชันเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คันนี้นะคะ book service ติดรถมาให้ด้วย รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ มาพร้อมกล้องหน้า กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ ม่านบังแดดนะคะ มีไฟในตัวกระจกแบบนี้มาให้ด้วย ออปชั่นถือว่า ไม่กัก ได้เต็มเต็มได้เยอะได้คุ้มมากๆ Pajero Elite นะคะ Edition สองจุดสี่ โฟร์ Wheel นะคะ คันนี้ก็เป็นตัวขับ สี่ แล้วก็จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ที่ไมล์น้อยวิ่งไป แปดหมื่น โล กับราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะคะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ถ้าอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาค่ะ พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ อยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ